รู้อายุจริงถึงกับอึ้ง นางแบบชาวญี่ปุ่น ริสะฮิราโกะทำให้ชาวเน็ตตะลึงด้วยลุคที่ดูอ่อนเยาว์ที่จริงแล้วเธออายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว เป็นที่ทราบกันดีว่าผู้หญิงญี่ปุ่นคงความอ่อนเยาว์ไว้ได้นานกว่าผู้หญิงคนอื่นๆในโลก นางแบบชาวญี่ปุ่น ซึ่งชื่อว่าริสะฮิราโกะก็เช่นกัน ถ้าดูแค่รูปถ่ายหลายคนคงไม่เชื่อว่าเธอเข้าสู่วัยกลางคนไปแล้ว ริสะฮิราโกะเกิดปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี และเพราะใบหน้าของเธอที่ดูอ่อนเยาว์สดใสราวกับวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ ต้นๆ ทำให้เธอกลายเป็นคนดังในโลกโซเชียลมีเดีย และมีผู้ติดตามบน อินสตาแกรม มากกว่า สองแสนสี่หมื่น คน ผู้คนต่างสงสัยว่าเธอดูแลผิวอย่างไร โดยไม่มีริ้วรอยแม้แต่จุดเดียว หลายคนอาจจะคิดว่าริสะไม่ได้ทำงานหนักมากนัก แต่ที่จริงแล้วริสะทำกิจกรรมต่างๆมากมาย นอกจากการเป็นนางแบบแล้ว เธอยังเป็นโปรดิวเซอร์ ศิลปิน และบล็อกเกอร์ ซึ่งพิสูจน์ความสำเร็จของเธอได้ จากการที่เธอมี photobook เป็นของตัวเอง และยังถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารหลายฉบับ นอกจากไลฟ์สไตล์ของเธอแล้ว ริสะไม่เคยลืมความสำคัญของสิ่งเล็กๆน้อยๆ ในการรักษาภาพลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ หนึ่งในนั้นคือทรงผม ดูเหมือนว่าเธอจะชอบสีสันสดใส เช่นสีแดง และสีชมพู และเธอเลือกสีเหล่านี้สำหรับการจัดแต่งทรงผมและการทำเล็บ อาหารออร์แกนิกเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเธอเช่นกัน ริสะฮิราโกะมักจะโพสต์ภาพอาหารเพื่อสุขภาพที่เธอกิน และมักจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของอาหารที่มีส่วนผสมออร์แกนิก ฉันซื้ออาหารกลางวันในซูเปอร์มาร์เก็ตออร์แกนิก ฉันชอบทานพิซซ่าอบคามาโดะ มัทฉะลาเต้ กับนมข้าวโอ๊ตและน้ำเชื่อมอากาเว่ นอกจากนี้เธอยังเลือกใช้เครื่องสำอางออร์แกนิกและเกลืออาบน้ำ อย่างไรก็ตามแม้จะดูเหมือนว่าเธอควบคุมอาหารอย่างสมดุล แต่ริสะก็ไม่ได้งดพิซซ่าหรือแฮมเบอร์เกอร์ไปเลย แต่เธอแค่เลือกใช้ส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพสำหรับอาหารประเภทนี้ โดยเลือกอาหารทะเลมากขึ้น